ดูดวงประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนทั้ง เจ็ด วัน วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนดูดวงทุกท่าน วันพฤหัสแบบนี้ เรามาเช็คดวงกันดีกว่าค่ะว่าดวงใครจะรุ่งหรือว่าดวงใครจะร่วง เพื่อที่ว่าเราจะได้รับมือกับปัญหาต่างๆได้อย่างทันท่วงที ซึ่งดวงวันนี้ของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ หนึ่ง ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ สำหรับดวงโดยทั่วไปของคนที่เกิดวันจันทร์ ในวันนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของการสูญหายของทรัพย์สินหรือของมีค่ากันสักนิด รวมถึงบางกรณีอาจจะมีเรื่องการหักหลังในเรื่องผลประโยชน์ ดังนั้นจะทำอะไรในวันนี้ต้องมีความรอบคอบในการตัดสินใจ และอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปค่ะ ส่วนเรื่องของการงานนั้น ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันจันทร์ วันนี้ถือว่ายังพอมีเรื่องที่ดีที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเข้ามา ให้คุณมีความก้าวหน้าอยู่บ้างค่ะ เพียงแต่โอกาสเหล่านั้นมักจะมาพร้อมกับเรื่องของการตัดสินใจ ดังนั้นถ้าคุณจะต้องทำการใดในวันนี้ พยายามมีความรอบคอบและถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัญญา หรือเอกสารต่างๆอาจจะต้องใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดเอาไว้ให้ดี เพราะถ้าเกิดการตกหล่นหรือผิดพลาดไป โอกาสที่คิดว่าดีอาจกลับกลายเป็นเรื่องราวที่จะสร้างปัญหาได้ไม่รู้จบค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ วันนี้ดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันจันทร์ อาจจะไม่ค่อยสดใสมากนัก เพราะนอกจากจะมีเรื่องของรายจ่ายเข้ามารบกวนจิตใจแล้ว บางทีคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับรายได้น้อยกว่าที่คาดเอาไว้ หรือถ้าเลวร้ายกว่านั้นก็มักจะมีโอกาสที่โดนเบี้ยวหนี้ หรือเกิดการผิดสัญญาในเรื่องของค่าจ้างต่างๆด้วยเช่นกันค่ะ และเรื่องของความรัก สำหรับดวงความรักของคนโสดชาววันจันทร์ วันนี้อาจจะยังพอมีคนเข้ามาอยู่บ้าง แต่โดยมากมักจะเป็นการเริ่มต้นแบบเพื่อน หรือ เป็นความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนรวมทั้งบางรายก็อาจจะเป็นพวกเลือกมาก จนสุดท้ายก็ไม่มีใครเลยก็เป็นได้ค่ะ ส่วนคนมีคู่วันนี้ ยังไม่ค่อยมีความโดดเด่นในเรื่องของความรักเท่าไหร่นัก แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรมากมาย เพราะความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ก็ยังอยู่ในจุดที่ค่อนข้างราบรื่นดีค่ะ สอง ดวงของคนที่เกิดวันอังคาร สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันอังคารนั้น วันนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะเสียของรัก หรืออาจจะเกิดการขัดแย้งอันเนื่องมาจากผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัว ดังนั้นจึงควรตรวจตราทรัพย์สินหรือสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นของคุณเอาไว้ให้ดีค่ะ ไม่อย่างนั้นอาจจะต้องเสียใจได้ในภายหลัง ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันอังคาร ในวันนี้ถ้าใครทำงานในสายงานด้านการใช้ความคิดหรือการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของการรับผิดชอบทางหน้าที่การงาน อย่างการเลื่อนตำแหน่ง การได้ทำงานใหม่ๆ หรือแม้แต่การได้ลูกค้าเพิ่มมากยิ่งขึ้น และเมื่อโอกาสที่ดีเหล่านี้มาถึงคุณแล้ว ก็ขอให้ชาววันอังคารตั้งใจและแสดงความสามารถที่คุณมีอยู่ออกมาให้เต็มที่ แล้วโอกาสที่ดีเรื่องของการงานจะมาถึงคุณค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินของคุณในวันนี้ อาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้เงินเอาไว้กันสักนิดค่ะ เพราะนอกจากจะมีเรื่องให้คุณต้องเสียเงินมากกว่าที่คิดแล้ว ตัวของคนที่เกิดวันอังคารเองก็อาจจะต้องเจอเรื่องของการแย่งชิง หรือฉ้อโกงในเรื่องของผลประโยชน์จนทำให้คุณต้องเสียเงินมากกว่าที่คาดอีกต่างหากค่ะ และเรื่องของความรัก คนโสดชาววันอังคารนั้น ในวันนี้ตัวของคุณมีแนวโน้มจะมีคนเข้ามาอยู่บ้าง แต่ส่วนมากก็มักจะเป็นแบบคุยเล่นๆกันซะมากกว่า ดังนั้นอย่าเพิ่งปักใจรักใครง่ายๆลองศึกษานิสัยใจคอกันอีกนิด แล้วค่อยเริ่มความสัมพันธ์ก็ยังไม่สายค่ะ ส่วนคนมีคู่ ให้ระวังเรื่องของความใกล้ชิดระหว่างคนรักของคุณกับคนอื่นหรือว่าคุณนั้นก็อาจจะมีส่วนพัวพันกับความรักสามเศร้า ต้องคอยดูเอาไว้ให้ดีๆ ไม่งั้นอาจจะเจอปัญหารักซ้อนแบบไม่รู้ตัวได้ค่ะ สาม ดวงของคนที่เกิดวันพุธ สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันพุธนั้น ในกรณีของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน พยายามอย่าหวังพึ่งพาคนอื่นมากนัก เพราะส่วนใหญ่คนที่หวังพึ่ง มักจะพึ่งพาไม่ค่อยได้หรือไม่ก็อาจจะต้องเจอกับปัญหาหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างกัน ส่วนดวงชีวิตของคนวันพุธกลางคืน วันนี้ชีวิตของคุณจะเริ่มได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือว่ามีโอกาสที่ดีเข้ามาหาตัวคุณ ต้องเตรียมตัวในเรื่องของความรู้ความสามารถและความพร้อมของตัวเองเอาไว้ให้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ในวันนี้คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะเจอเรื่องของความกดดัน หรือปัญหาที่จะสร้างความผิดพลาดในหน้าที่การงานของคุณได้ค่ะ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของการตกลงเซ็นสัญญาทางการงาน หรือทำเอกสารต่างๆ คนที่เกิดวันพุธกลางวันต้องมีความรอบคอบและชัดเจนเอาไว้ให้มาก เพราะถ้าผิดพลาดมา นอกจากงานที่คุณทำจะไม่เป็นไปตามที่ต้องการแล้ว ตำแหน่งหน้าที่ของคุณอาจจะได้รับการกระทบกระเทือน หรือบางคนก็อาจจะต้องเปลี่ยนความรับผิดชอบในเรื่องงานเลยก็เป็นได้ค่ะ และในกรณีของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน วันนี้เกณฑ์ทางการงานของคุณค่อนข้างอยู่ในจุดที่ดีขึ้นค่ะ เพราะนอกจากจะได้มีโอกาสที่สร้างความก้าวหน้าในเรื่องของผลงานที่คุณทำได้แล้วนั้น คุณก็อาจจะได้ตำแหน่งหน้าที่หรือได้รับความรับผิดชอบทางการงานที่ใหญ่โตมากยิ่งขึ้น หรือบางคนก็อาจจะได้เดินทางไปในที่ต่างถิ่นในเรื่องของการทำงาน ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ จะให้ผลดีในเรื่องการงานของคุณนั่นเองค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินในวันนี้ของคนที่เกิดวันพุธกลางวันอาจจะต้องระวังในเรื่องของการเสียทรัพย์ จากทั้งการลงทุนหรือการทำงานของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำการใดควรคิดให้รอบคอบ อย่าหวังแต่รายได้ที่ล่อใจ เพราะสิ่งที่คุณทำนั้นอาจจะทำให้คุณต้องกลายเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟก็เป็นได้ค่ะ ส่วนดวงทางการเงิน ของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันนี้จะเริ่มอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ อะไรที่เคยเป็นปัญหาเหมือนว่าจะมีหนทางสว่างที่จะทำให้การเงินของคุณเริ่มงอกเงยมากยิ่งขึ้น แถมบางคนเองก็อาจจะได้โชคลาภหรือได้รับความช่วยเหลือทางการเงิน จากคนที่คุณไปผูกความสัมพันธ์เอาไว้อีกต่างหากค่ะ แต่อย่างไรก็ตามจะใช้จ่ายอะไรในช่วงนี้ ก็ไม่ควรประมาทและคิดให้รอบคอบเอาไว้เยอะๆนะคะ เพื่อที่ว่าดวงการเงินของคุณจะได้มั่งคั่ง และมั่นคงต่อไปนานๆนั่นเองค่ะ และเรื่องของความรักวันนี้ดวงทางความรักของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ในกรณีของคนโสดนั้น คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการเผลอใจไปรักกับคนที่ไม่จริงใจหรือไม่คนที่คุณแอบชอบแอบปลื้ม ก็อาจจะมีใครอยู่ในใจหรือไม่ได้มองคุณแบบคนรักค่ะ ส่วนคนโสดชาววันพุธกลางคืนวันนี้ดวงทางความรักของคุณมีเกณฑ์ได้พบรักระหว่างการเดินทาง โดยเฉพาะการไปในที่ที่ไม่คุ้นเคย หรือที่ที่คุณไม่ค่อยได้ไปบ่อยๆ สถานที่เหล่านี้อาจจะนำพาให้คุณได้พบรักกับใครสักคนก็ได้นะคะ ส่วนคนมีคู่ในกรณีของคนมีคู่ชาววันพุธกลางวัน วันนี้ดวงทางความรักของคุณต้องระวัง เรื่องของการผิดคำสัญญาหรือถ้าบางคนที่มีความลับความลับนั้นก็อาจจะถูกเปิดเผยออกมา จนกลายเป็นปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างกันได้ ส่วนคนมีคู่ชาววันพุธกลางคืน วันนี้ความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างอยู่ในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น แถมบางรายอาจจะได้ข่าวดี เข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้ค่ะ สี่ ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันพฤหัสนั้น ในวันนี้ดวงชีวิตของคุณจะค่อนข้างมีการพลิกผัน หรือจะได้เกณฑ์เจอของเก่าที่ห่างหายไปนานกลับคืนมาค่ะ ส่วนเรื่องของการงานวันนี้ดวงทางการงานของคุณ ถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างมีโชคในเรื่องการงานค่ะ เพราะว่าวันนี้ผลงานที่คุณเคยทำก็จะเริ่มที่จะได้รับการยอมรับหรือว่าอาจจะมีโอกาสที่สร้างความก้าวหน้าในเรื่องทางการงาน จากการเอ็นดูของผู้ใหญ่แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าดวงวันนี้ของคุณจะค่อนข้างดี แต่ก็ต้องระวังเรื่องของการตรวจสอบเอกสารหรือการทำธุรกรรมต่างๆอาจจะเกิดความผิดพลาด เพราะงั้นควรมีความรอบคอบและตรวจสอบทุกอย่างให้แน่ใจก่อนที่จะส่งผลงานให้กับผู้อื่นค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ วันนี้ดวงทางการเงินของคุณ เหมือนจะเริ่มอยู่ในจุดที่ลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ อะไรที่เคยเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินที่ผ่านมา แม้ว่าจะไม่ได้หายไป แต่ส่วนมากก็จะเริ่มคลี่คลายและมีทางออกที่ดีขึ้นให้กับตัวของคุณได้ ขอแค่เพียงคุณมีความอดทนและตั้งใจในเรื่องของการทำมาหากินเอาไว้ให้มากๆ แล้วสิ่งดีๆก็จะตามมานั่นเองค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงทางความรักของคนโสดชาววันพฤหัส วันนี้อาจจะได้พบเจอความรักจากคนรู้จักหรือคนรู้จักแนะนำความรักมาให้กับคุณ แถมคนคนนั้นอาจจะเป็นคู่แท้ของคุณอีกด้วยนะคะ ยังไงก็ลองศึกษาเอาไว้ให้ดี และถ้าเขาเป็นคนดีจริงก็ไม่ควรปล่อยมือจากเขาไปค่ะ ส่วนคนมีคู่วันนี้ดวงความรักของคุณยังอยู่ในจุดที่ค่อนข้างแน่นแฟ้น เพราะไม่ค่อยมีเรื่องราวที่เข้ามาทำลายความสัมพันธ์เท่าไหร่ ถ้ามีก็อาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่ทางการงาน ที่ส่งผลให้คุณทั้งคู่ต้องแยกจากกันชั่วคราว แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรที่ใหญ่โตมากนัก เพราะถ้าพวกคุณให้เวลาในการใส่ใจซึ่งกันและกันเอาไว้ให้ดี ความรักของคุณก็จะกลับมาหวานชื่นได้ค่ะ ห้า ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันศุกร์ ดวงชีวิตของคุณโดยรวมวันนี้มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคนใกล้ตัว หรือว่าอาจจะมีคนสนิทนำพาให้ตัวของคุณได้พบเรื่องดีๆในชีวิตได้ ทางที่ดีคุณควรคงความสัมพันธ์กับคนรอบตัวของคุณเอาไว้กันให้ดีๆนะคะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้ ถือว่าอยู่ในช่วงของการปรับตัวค่ะ เพราะเหมือนว่าสิ่งที่คุณคาดหวังหรือต้องการนั้น อาจจะยังไม่ได้ตามที่ใจปรารถนาหรือถ้าได้ก็มักจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน หรือต้องรอสักระยะถึงจะได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้ แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากคุณนั้นทำงานกับคนใกล้ชิดอย่างเครือญาติหรือคนใกล้ชิด โอกาสที่การงานของคุณจะประสบความสำเร็จจะมีค่อนข้างมากค่ะ เพราะว่าคนเหล่านี้จะมีเกณฑ์นำโชค หรือโอกาสในเรื่องของการทำงานเข้ามาให้กับคุณ ขอให้คนวันศุกร์นั้นพยายามรักษาความสัมพันธ์กับคนเหล่านี้เอาไว้ให้มากๆ และสิ่งที่คุณคาดหวังจะเป็นจริงได้นั่นเองค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ วันนี้ดวงทางการเงินของคุณถือว่าอยู่ในจุดที่ยังสบายสบายอยู่ค่ะ เพราะไม่ค่อยมีเรื่องรั่วไหลเกินกว่ารายรับมากนัก รวมไปถึงบางคนก็มักจะได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับโอกาสดีๆที่จะสร้างเรื่องของรายได้เข้ามา จึงทำให้การเงินของคุณในวันนี้ยังพอที่จะประคับประคองชีวิตของตัวเองอยู่ได้ค่ะ และเรื่องของความรักสำหรับชาววันศุกร์ในกรณีคนโสดวันนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่มีความชอบ ความสนใจต่างๆใกล้เคียงกันเข้ามาทำให้หวั่นไหวหัวใจ พยายามศึกษาเอาไว้ให้ดีอย่ารีบร้อน อย่างน้อยก็เพื่อความรักที่มั่นคงของคุณเองค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้นวันนี้ดวงความรักของคุณก็ไม่ค่อยมีอะไรที่จะมีปัญหาเข้ามาสักเท่าไหร่ แถมในรายที่ทำกิจการร่วมกันคุณอาจจะได้รับโชคหรือโอกาสที่ดีที่มาจากคนรักหรือคู่ของคุณอีกด้วยนะคะ หก ดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ ดวงคนที่เกิดวันเสาร์ดวงโดยทั่วไป ในวันนี้ดวงชีวิตของคุณ ต้องระวังคนรอบตัวนั้นนำพาปัญหา และความเดือดร้อนต่างๆมาให้ซึ่งจะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณเกิดความวุ่นวาย ต้องตามจัดการแก้ปัญหาให้กับคนเหล่านั้น ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรที่จะเลี่ยงเอาไว้ค่ะ ส่วนดวงทางการงานของคนที่เกิดวันเสาร์ วันนี้เกณฑ์ทางการงานของคุณ ถ้าคนวันเสาร์คิดจะทำอะไรในวันนี้ พยายามคิดให้รอบคอบและมีการวางแผนเอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะบางทีอาจจะมีปัญหาหรือมีเรื่องราวที่จะทำให้การทำงานของคุณไม่เป็นไปตามที่ต้องการมากนัก หรือบางคนก็อาจจะโดนคนอื่นแย่งความสำเร็จหรือตำแหน่งที่คาดหวังก็เป็นได้ค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับดวงทางการเงินในวันนี้ของคุณ โดยมากควรระวังในเรื่องของการเงินที่รั่วไหลหรือการบอกเลิกสัญญาแบบไม่ทันตั้งตัว จนส่งผลทำให้รายได้ของคุณเกิดปัญหาขึ้นมาได้ค่ะ ยิ่งถ้าใครที่ไม่ได้วางแผนทางการเงินเอาไว้ให้ดีๆโอกาสที่คุณจะเกิดปัญหาเรื่องหนี้สินค่อนข้างมีสูงค่ะ และเรื่องของความรัก ในกรณีของคนโสดชาววันเสาร์ยังไม่ค่อยมีความคืบหน้ามากเท่าไหร่นัก แถมบางคนก็มีเกณฑ์ที่ต้องตัดใจเพราะไปหลงรักคนที่ไม่ได้รักดังนั้นพยายามอยู่กับตัวเอง และมีความสุขกับตัวเองไปก่อนก็น่าจะเป็นการดีกว่านะคะ ส่วนคนมีคู่นั้นวันนี้ดวงทางความรักของพวกคุณต้องระมัดระวัง ผู้ใหญ่หรือคนนอกเข้ามาวุ่นวาย หรือทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งคู่เกิดปัญหาและความเข้าใจผิดระหว่างกันได้ค่ะ โดยถ้าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่พยายามใจเย็นและมีความหนักแน่นและไว้วางใจในคู่ของตัวเองเอาไว้ให้มากๆ อย่าเชื่อในสิ่งที่คุณยังไม่ได้เห็นหรือพิสูจน์ด้วยตัวเองมากนัก แล้วความรักของพวกคุณก็จะอยู่ด้วยกันอย่างราบรื่นไปได้อีกหนึ่งวันค่ะ เจ็ด ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ สำหรับดวงเด่นๆ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้ต้องระวังในเรื่องของการเจอความเข้าใจผิดระหว่างกันจนส่งผลต่อเรื่องของความขัดแย้ง และอาจจะทำให้กลายเป็นปัญหาความสัมพันธ์ที่ยากจะแก้ไข ดังนั้นถ้าเจออะไรในวันนี้อย่าคิดไปเองฝ่ายเดียว ต้องสืบถามข้อมูลให้แน่ใจมากๆแล้วทุกอย่างก็จะปราศจากปัญหาค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน วันนี้ดวงการงานของคุณ ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรมากเท่าไหร่นัก เพราะอาจจะโดนคนขัดขวาง หรือไม่ก็มักจะมีคู่แข่งที่มีความสามารถมาก ส่งผลทำให้ตัวของคุณและผลงานของคุณนั้น ถูกบดบังและไม่ค่อยมีความโดดเด่นมากเท่าที่ควรค่ะ ยังไงก็ขอให้คนที่เกิดวันอาทิตย์มีความอดทน และพยายามพัฒนาฝีมือของตัวเองเอาไว้ให้ดีๆ แล้วโอกาสที่ดีก็จะมาหาตัวคุณในไม่ช้าค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ วันนี้ดวงทางการเงินของคุณต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินอย่างการโดนโกง หรือการขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงินที่ไม่ลงตัว คุณควรจะมีการวางแผนทางการเงินของตัวเองเอาไว้ให้ดี อย่าเชื่อใจใคร และประมาทในเรื่องของการเงินมากจนเกินไปนัก เพราะไม่อย่างนั้น อาจจะมีปัญหาการเงินจนถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลก็เป็นได้นะคะ และเรื่องของความรัก ดวงทางความรักของคนโสดชาววันอาทิตย์ วันนี้ยังไม่ค่อยมีความคืบหน้าในเรื่องของความรักมากสักเท่าไหร่ ยังไงก็ขอให้คนวันอาทิตย์มีความใจเย็น และครองตัวเป็นโสดไปก่อนก็น่าจะเป็นการดีกว่านะคะ ส่วนคนมีคู่ต้องระวังปัญหาการมีคนนอกเข้ามาทำให้เกิดความเข้าใจผิดในเรื่องของความรัก จนส่งผลทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมีปัญหาตามมาได้ในภายหลังค่ะ และนี่ก็คือการดูดวงประจำวันของคนทั้งเจ็ดวันประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ เพราะการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงโดยทั่วไป ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับข้อมูลสนุกๆประจำวันและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ